นี่เป็นหนึ่งสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะ เป็นหนึ่งอีกกิจกรรมที่ อาชีพ ต้องบอกว่าเป็นอาชีพสิเนาะเนี่ยนะชาวสวนนะครับ ตอนนี้ก็ รถไถนะ มาปรับ ที่มาดุลนะมาดุลแล้วก็ มาถ่ายที่ปรับที่ใหม่เพื่อที่จะลงสวนนี้แหละนะ พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ10 กว่าไร่ นะ10 กว่าไร่ วันนี้มา2 คันนะรถไถ2 คัน นะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ภาพอาจจะเคลื่อนไหวนิดนึงนะครับผม มาให้ดูกันนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะ อีกหนึ่งอาชีพ ของกระผมนะ นะ นี่ขยายนะขยายจากแปลงเดิมมา นะ เตรียมพื้นที่นะเตรียมพื้นที่ทำสวนเพิ่ม ทุกคนมีอาชีพนะต้องบอกว่าทุกคนมีอาชีพ แต่เราก็ภูมิใจนะกับการเป็นชาวสวนเนี่ย ถ่ายไกลๆนะผมถ่ายไกลๆร้อน ไปใกล้ๆร้อนเกะกะเขาด้วย อ๋อ ช่วงที่ไลฟ์สดเมื่อกี้นี้ ผมไม่ได้ออกมาดูนะออกมาทีอ้าวดุนเสร็จไปแล้วนะ ดุนต้นไม้ออกไปไว้ริมสวนแล้ว นี่ก็ทำการ ไถเนี่ยต้องบอกว่าอีก ไถรอบนี้แล้วเดี๋ยวก็ต้องมีการแปรนะมีการไถแปรนี่ไถดะนะที่ภาษาในสวนนะก็นี่เป็นการไถดะไถไปรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะมีการไถแปรนะแล้วก็มีการขึ้นล่อง นะมีการขึ้นล่อง ทั้งหมด3รอบนะต้องบอกว่าทั้งหมด3รอบ นะไม่มีหรอกเนาะทุกอย่างก็ต้องลงทุนไปหมดอะ เรารถไถเราไม่ได้มีเองนะ ไม่มีใครสนับสนุนแบบเป็นทางการนะอยากได้รถไถก็เอ้ยมี FC ซื้อให้เว้ยไม่ เราจ้างได้นะ ไม่มีก็จ้างนะ ที่แปลงนี้ น่าจะครึ่งหนึ่งน่าจะลงเงาะนะน่าจะลงเงาะ น่าจะลงเงาะไปครึ่งหนึ่งแต่ที่เหลือเนี่ย ยังไม่แน่ใจนะว่าจะลงอะไรต่อ ไม่เยอะนะที่ไม่เยอะแปลงนี้ไม่เยอะประมาณ10กว่าไร่ที่เหลืออยู่นั้นประมาณ10กว่าไร่ ที่ทั้งหมดแปลงนี้ประมาณ30กว่าไร่ นะทุกคนก็ต้องมีอาชีพอะเนาะ ทำมาหากินไป แต่จริงๆแล้วการเป็นชาวสวน มันก็ ต้องอยู่กับนอกจากความขยันแล้วก็ อยู่ที่ดวงด้วยจริงๆแล้วต้องบอกก็อยู่ที่ดวงด้วย เพราะ มันขึ้นอยู่กับ ดินฟ้าอากาศด้วยอ่ะถ้าเกิดสมมุติว่าลงไปแล้วเกิดน้ำท่วมเงี้ย พืชผักเสียหาย ก็ต้องบอกว่าก็ผลผลิตไม่ได้นะ เมืองไทยเราต้องบอกว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่เวลาที่อะไรราคาสูงก็จะปลูกจะลงอะไรกัน เหมือนกันมันก็ ไม่ได้มีการควบคุมนะมันก็ทำให้สินค้าเมื่อ demand supply มันไม่พอดีกันมันก็จะกลายเป็นของล้นตลาดนะพอของล้นตลาดปุ๊บราคาก็ตกนะชาวสวนก็ไม่มีกำไรก็ขาดทุนอันนี้มันเป็นเรื่องปกติของชาวสวนเลยนะ เมื่อสินค้าล้นตลาดนะเนาะ มันไม่ได้มีการควบคุมปริมาณกัน กันในรูปแบบ เป็นรูปแบบ จริงๆอะนะว่าไม่ให้สินค้าล้นตลาดอะโอ้ยมันต้องมีการจริงๆมันต้องมีการปรับในประเทศไทยนะต้องมีการปรับเรื่องการจดทะเบียน การ ลงพืชเกษตรกันเยอะมากนะจริงๆลงทุนไม่ใช่น้อยนะปุ๋ยก็ราคาสูง ยาก็ราคาสูง นะก็ต้องลงทุนกันไปแหละ แต่ละคนอาชีพต่างกันนะ ว่ากันไป แต่ว่าชาวสวนก็มีโอกาสฟุกนะมีโอกาสฟุกถ้าสมมุติว่า ผลผลิตราคาดีนะก็ลืมตาอ้าปากกันนะมันมีโอกาสฟุกแค่นั้นเอง แต่ถ้าราคาตกนะ ก็ เราก็ ต้องทำใจ เพราะมันไม่มีการควบคุมกันแบบ 100% เราถือว่าที่เราไม่ได้เช่าไง ภาพอาจจะยิบยับเลยนะผมไม่มีไม้กันสั่น โอเคสำหรับคลิปนี้ก็โอเคนะครับผมนะเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ทีหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะก็ฝากนะครับ นะครับต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนะครับผม เดี๋ยว มีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับผมนะครับสวัสดีนะครับ